เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักไปแล้วนะคะกับนักวิจัยทั้ง สิบสาม ท่านเลยนะคะ เก่งทุกท่านเลย ทีนี้เรามาเจอตัวจริงเสียงจริงกันบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันบนเวทีนะคะ จะได้ทำความรู้จักนะคะกับแต่ละท่าน แล้วก็ทำความรู้จักกับผลงานวิจัยของแต่ละท่านมากยิ่งขึ้นด้วย ดิฉันขออนุญาตเริ่มจากศาสตราจารย์วิจัยดีเด่น สาม ท่านก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีทีละท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ ศาสตราจารย์ดรสุทธวัฒน์ เบญจกุลค่ะ เชิญค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรสุทธิชัย อัสสะบำรุงรัตน์ค่ะ และท่านที่สามนะคะ ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรสมทรงบุรุษพัฒน์ค่ะ น่าจะเป็นเป็นเรื่องบังเอิญนะคะที่ว่า ผู้ที่ได้รับทุนศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นทั้งสามท่านเนี่ยชื่อเริ่มต้นด้วยสอเสือหมดเลยอะนะคะ อันนี้เป็นความบังเอิญนะคะไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะคะ อ่ะทีนี้อยากจะให้อาจารย์ทั้งสามท่านนะคะเริ่มทีละท่านเลยนะคะอยากจะให้เมื่อสักครู่เราเราได้ดูไปแล้วบางส่วนอยากจะถามถึงแรงบันดาลใจค่ะว่าทำไมถึงศึกษาเรื่องนี้แล้วที่เราไปทำวิจัยเนี่ยเราไปพบอะไรบ้างแล้วก็จะใช้ต่อยอดต่อไปได้ยังไงเดี๋ยวเอาเป็นสุภาพสตรีก่อนนะคะอ่ะเชิญค่ะเชิญดรสมทรงค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะคะที่ ได้ให้เกียรติแล้วก็ให้ทุนที่สำคัญอันนี้นะคะแล้วก็ ขอขอบคุณ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่มาเป็นเกียรติแสดงความยินดีในวันนี้แล้วก็ทีมวิจัยก็มาเชียร์ด้วยนะคะ อันดับแรกต้องถอยไปไกลเลยนะคะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะก็ ทำงานเกี่ยวกับท่านอาจารย์ ดอกเตอร์คุณหญิงสุริยารัตนกุลนะคะท่านก็เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ไกลท่านก็คิดว่า ในบรรดาชนกลุ่มที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนไทยที่เป็นสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยนะคะก็ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมายอยู่ในประเทศไทยท่านก็เลยตั้งโครงการวิจัยขึ้นมานะคะว่าเราควรจะศึกษาภาษาและวัฒนธรรมเพราะท่านเป็นนักภาษาศาสตร์นะอันนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ท่านก็คัดเลือกให้มาทำงานกับท่านแล้วก็บอกว่าในการพัฒนาประเทศเนี่ยสิ่งสำคัญตอนช่วงนั้นนั่นก็คือประมาณสัก เกือบ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะคะ ช่วงนั้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ ก็คิดว่าปัญหาแรกเนี่ยก็คือภาษานะ ทำยังไงที่เราจะสื่อสารนะกับกลุ่มชาติพันธุ์ได้กะเหรี่ยงม้งอะไรพวกนี้นะคะ พอดีก็ช่วงนั้นก็เลยคิดว่าปัญหาการสื่อสารเนี่ยน่าจะช่วยได้ด้วยการทำพจนานุกรมนะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องทางด้านบทสนทนาสาธารณสุขนะคะ เพราะฉะนั้นงานช่วงนั้นก็จะไปเป็นแนวนั้นเป็นภาษานะคะ ก็เรียกว่าในทางด้านสื่อสาร พอต่อมาก็คิดว่าสื่อสารอย่างเดียวไม่พอเวลาเราไปในหมู่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีข้ออะไรอะข้อคิดข้ออะไรเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์นั้นๆนะคะ ที่เป็นข้อห้ามข้ออะไรทางวัฒนธรรมก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าที่จะศึกษาวัฒนธรรมไปด้วยนะคะ ก็เลยตั้งเป็นสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาชนบทโดยตรงเลยนะ พัฒนาชนบทก็คือว่าพยายามไปให้ถึงตรงจุดนี้นะคะ เพื่อว่าจะได้เกิดความเข้าใจ ทีนี้งานที่ที่ได้ทำเนี่ยนะคะ ที่ทางทุนให้มาเนี่ยก็จะเน้นกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนเดิมนะคะ จุดประสงค์หลักๆเนี่ยก็คือว่าต้องการที่จะให้เห็นว่าคนที่เป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศเนี่ยควรจะมีความเข้าใจและทัศนคติที่ถูกต้องต่อกลุ่มชาติพันธุ์เล็กๆนะคะ เพราะว่าเมื่อเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ยงานของเราเนี่ยเราพยายามที่จะเชิดชูนะคะ แล้วก็อนุรักษ์อัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าใจแล้วก็จะทำให้เกิดความเคารพในความต่างนะคะ แล้วก็เคารพในเรื่องสิทธิของมนุษย์อะไรของมนุษย์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดความสามัคคีเกิดขึ้น และปัจจุบันเนี่ยโครงการนี้ก็จะขยายไปยังต่างประเทศด้วยนะ ประเทศเวียดนาม เพราะมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่หลายประเทศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราศึกษากลุ่มชาติพันธุ์ในหลายประเทศ โดยที่ศึกษาอย่างไร้พรมแดนเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดเกิดจิตสำนึกร่วมกันนะคะ แล้วก็ทำให้มีกัลยาณมิตรต่อกัน และเป็นประโยชน์ต่อในยุคอาเซียนด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่หนังสืออะไรคะอาจารย์คะ
อ๋อ เอามาประชาสัมพันธ์ค่ะ <laughs> ก็คือเอามาสาม สามชุดก็คือแจกฟรีนะคะ เป็นหนังสือที่ว่าตอนช่วงหลังเนี่ย ดิฉันเป็นนักภาษาศาสตร์นะคะ ก็จะทำทางด้านภาษาศาสตร์ พอตอนหลังๆเนี่ยก็คิดว่า เอ๊ะ กลุ่มชาติพันธุ์น่าจะออกตัวบ้างนะ น่าจะออกตัวให้คนรู้จักนะ ภาคภูมิใจในตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะบอกว่าฉันเป็นกะเหรี่ยง ไม่อยากจะบอกว่าฉันเป็นไทยดำ อะไรเงี้ย อยากจะให้เขาเปิดเผยได้เลยอย่างภาคภูมิใจ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์นะคะ ในแง่ที่ว่าให้ชุมชนทำเอง ไม่ใช่ว่าคนไทยไปจัดแล้วก็ให้เขามาเต้นมาดูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ผิดผิดวัตถุประสงค์ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำการท่องเที่ยวแบบชุมชนมีส่วนร่วม ก็เลยทำหนังสือออกมานะคะ สองเล่มใหญ่มาก เอาเป็นตัวอย่างมาสามชุดนะ ถ้าท่านใดต้องการไปอ่านนะ อันนี้เล่มเล็กเมื่อกี้ถือมาไม่ไหวมันใหญ่นะ ก็เลยคิดว่าจะมอบให้นะคะ แต่อันนี้ก็การท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์ไทยดำหรือไทยโซ่ง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคตะวันตกของประเทศไทย แล้วเราก็จะไปดูไทยดำในเวียดนามนะคะ ก็สกวก็ให้ทุนไป ไทยดำในลาวก็ไปดูมาแล้ว ดูว่าเขามีการปรับเปลี่ยนต่างกันไปยังไงกับประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับงานวิจัยแบบนี้นะคะเพราะว่าจะต้องจะต้องลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ต้องศึกษายาวนานพอสมควรด้วยนะคะ
ดูเป็นแปลกจากท่านอื่นนะ
แปลกจากท่านอื่นเพราะท่านอื่นเนี่ยอาจจะวิทยาศาสตร์หน่อยนะท่านอื่นเป็นวิทยาศาสตร์ด้านนี้ก็จะเป็นสังคมศาสตร์แต่ก็สำคัญทั้งสองศาสตร์นะคะต่อไปค่ะขอเชิญดรสุทธิชัยบ้างนะคะเอาเริ่มจากแรงบันดาลใจก่อนเลยดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางสกวนะครับ ก็ทางสกวเนี่ยก็ให้ทุนผมมานานมากนะครับ เป็นสิบ สิบปีแล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นองค์กรนะครับที่ถือว่าเป็นเสาหลักนะครับของแผ่นดินนะฮะที่จะช่วยให้งานวิจัยของประเทศไทยเนี่ยก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมขออนุญาตพูดถึงแรงบันดาลใจแล้วกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมกลับมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะฮะ ก็เริ่มงานวิจัยนะครับ ก็อยู่ใน Center of Excellence in Catalysis and Catalytic Reaction Engineering นะครับ ซึ่งหัวหน้าศูนย์เนี่ยก็คือท่านศาสตราจารย์ดรปิยสารประเสริฐธรรมนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นนักวิจัยที่ถือว่าเป็นชั้นแนวหน้าของประเทศไทยนะครับ ทำวิจัยมายาวนานนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอผมเข้ามานะครับ ก็ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มวิจัยนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ปิยสารท่านมองว่าอุตสาหกรรมที่สำคัญนะครับของประเทศไทยอุตสาหกรรมหนึ่งนะฮะ ก็คืออุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับทางด้านเคมีแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถสร้างรายได้นะครับให้กับประเทศไทยเยอะพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่พบก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกเทคโนโลยีโน้ตฮาวทั้งหลายนะครับ ก็เป็นของต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ คือถ้าเราจะต้องสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้นะครับ เราก็คงจะต้องมีเทคโนโลยีของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการสร้างองค์ความรู้พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมเคมีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีความรู้หลากหลายนะครับ ที่เราจะต้องลงในรายละเอียดนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามองว่าถ้านะครับเราสามารถสร้างเทคโนโลยีของเราเองได้นะครับ เราสามารถเข้าใจที่มาที่ไปนะครับ ว่าสิ่งที่เขาสร้างโน้ตฮาวนะครับ สร้างโรงงานใหญ่ๆขึ้นมาโรงงานหนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องมีความรู้อะไรบ้างนะฮะ ถ้าเราสามารถเข้าใจตรงนั้นได้นะครับ เราก็สามารถต่อยอดนะครับ แล้วก็สามารถผลิตนะฮะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามองนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเทคโนโลยีก็ แข่งขันกันนะครับ แต่ณวันนี้นะฮะเรื่องของ sustainability นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องการพัฒนากระบวนการผลิตนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ effort ตรงนี้เข้าไปอีกนะครับ คือเราอาจจะต้องยืนด้วยลำแข้งของเราเองให้ได้นะฮะ และโจทย์ที่ตอนนี้ผมมองว่าสำคัญอีกนะครับ ก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยเราใช้ raw material นะครับ วัตถุดิบเนี่ยก็มาจากพวกน้ำมันนะครับ ถ่านหิน แก๊สธรรมชาตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นความท้าทายนะครับว่าพวกวัตถุดิบเหล่านั้นนะฮะเดี๋ยวก็หมดไปนะครับ วัตถุดิบเหล่านั้นนะฮะสร้างมลภาวะให้กับโลกนะครับ ภาวะโลกร้อนนะฮะปล่อย ซี โอ ทู ออกมาเยอะแยะเลยนะครับ มันก็คงเป็นความท้าทายของเรานะฮะที่บอกว่าอ่ะมี ซี โอ ทู ตรงนี้นะครับ พยายามกลับมาให้เป็นประโยชน์ได้ไหมนะครับ ไม่ต้องไปนั่งรอนะครับว่ามาใช้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ มาเป็นต้นไม้แล้วค่อยกลับเอามาใช้นะฮะ คือเรามีแนวทางใหม่ได้ไหมนะครับ ที่จะทำพวกนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ รวมทั้งนะฮะวัตถุดิบก็น่าจะเป็นวัตถุดิบที่เป็นทางเลือกนะครับ อย่างเช่นที่ปัจจุบันที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ยก็ใช้หมดไปนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นพวก biomass นะครับ renewable energy อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นความท้าทายของเรานะครับ ว่าเอ้ยเราจะทำพวกนี้ได้ยังไงนะฮะ คือจริงๆมองอีกด้านหนึ่งก็คือมันก็ย้อนยุคนะครับ แต่ก่อนเราก็ใช้พวกป่าไม้นะครับ ใช้ไม้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ความต้องการของเราในอดีตเนี่ยแค่ง่ายๆนะฮะ ก็คือแค่เอามาเผาให้ความร้อนนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยความต้องการมันก็เริ่มซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการผลิตเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีความต้องการที่ซับซ้อนมากขึ้นนะฮะ กระบวนการทั้งหลายก็มีความซับซ้อนตามขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็จะต้องพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะ คือถึงแม้เราจะมี process ที่ based on พวกปิโตรเคมีนะครับ มีองค์ความรู้อะไรพวกนี้พอสมควรแล้วนะฮะ แต่พอเปลี่ยนวัตถุดิบเข้ามานะครับ ปรากฏว่าความรู้ที่เราใช้เนี่ยบางทีไม่มีประโยชน์นะครับ คือหมายถึงแบบยังไม่สามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ คือคงต้องมานั่งทำวิจัยอีกเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ แล้วเราก็เชื่อว่าทีมวิจัยของเรานะครับ ก็น่าจะ contribute ตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะสร้างองค์ความรู้นะครับ แล้วก็องค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะไปพัฒนานะครับ กระบวนการที่เป็นทางเลือกนะครับ แล้วก็น่าจะดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
และหวังว่าจะได้รับทุนจากสกวต่อไป
ก็หวังว่าครับ
ค่ะ ตรงนี้สำคัญค่ะ ก็เดี๋ยวต้องให้ทุกท่านเนี่ยต้องปรับโหมดให้ทันนะ เพราะว่าเราจะโดดจากภาษาศาสตร์นะไปที่วิศวกรรมเคมี แล้วเดี๋ยวตอนนี้จะไปที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารบ้างนะคะ กับดรสุทธวัฒน์ค่ะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสกวอย่างอย่างมากนะครับที่สนับสนุนผมมาตลอดเหมือนกันนะครับ สำหรับเป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมครับก็คือปกติเนี่ยคือผมก็เริ่มงานที่ทางภาคใต้นะคือผมจากทางใต้สงขลานะครับเพราะเราจะเห็นตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาแล้วครับว่าทางใต้มีอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจเหมือนกันว่าเมื่อจะทำงานวิจัยเนี่ยก็จะ จะทำงานวิจัยเกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับสัตว์น้ำพวกนี้นะครับนี้เมื่อเราเริ่มเราเริ่มอยู่ในในในพื้นที่นั้นเราก็จะเข้าใจปัญหาว่ามันมีปัญหามาตลอดเหมือนกันในอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำนะครับเพราะอย่างสไลด์เนี่ยมันเริ่มด้วยกันอาหารทั้งสิ้นเลยใช่ไหมฮะเพราะเช่นเดียวกันครับอาหารก็จะมีเรื่องของคุณภาพอาหารเมื่อการส่งออกที่ดีได้เนี่ยมีการแข่งขันได้เนี่ยก็ต้องมีคุณภาพที่ที่เป็นเยี่ยมนะครับแต่ปัญหาของมันก็คือว่าการที่โรงงานแต่อุตสาหกรรมเนี่ยแปรรูปนะครับมันจะมีปัญหาในเรื่องเทคนิคค่อนข้างจะมากนะครับโดยเฉพาะคุณภาพนะครับมีเรื่องเรื่องสีบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่องกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรทำให้อุตสาหกรรมอาหารอยู่ได้และแข่งขันได้นักวิจัยเองต้องมีบทบาทเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับคือว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องให้ความเข้าใจเขานะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาอย่างถูกหลัก วิชาการถูกตรงประเด็นเนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือเรื่องของวัสดุเศษเหลือนะครับซึ่งถ้าเราไปดูโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับจะเห็นเลยว่าวัสดุเศษเหลือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมันมีมากประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ product นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ขายเป็น อาหารสัตว์ซึ่งมีมูลค่าต่ำนะครับแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้โรงงานทุกโรงงานเนี่ยมุ่งเน้นเลยครับถ้าไปพูดเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะสนใจในเรื่องของ by product เราไม่พยายามใช้ waste นะครับเพราะว่าทิ้งแต่ว่า by product เนี่ยวัสดุเศษเหลือเพื่อเอามาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับวัสดุเศษเหลือพวกนี้จะมีมูลค่าตัวมันเองถ้าเราสามารถผลิตเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่จูงใจกับอุตสาหกรรมและเป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมแล้วก็แน่นอนครับเราเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับแทนจะทิ้งไปเราได้ product ที่มีประโยชน์มากมายมีคุณค่าเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญและอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยอาหารนะครับเราอย่าลืมว่าในการส่งออกต่างๆหรือแม้แต่บริโภคภายในประเทศเนี่ยความปลอดภัยเรื่องจุลินทรีย์ต่างๆมีความสำคัญเพราะฉะนั้นในเรื่อง food safety เนี่ยนะครับเป็นอันหนึ่งที่ issue หนึ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เราก็จะมีทีมทีมทีมงานของเราในการที่จะศึกษาวิจัยเพิ่มเติมพยายามหาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ control พวก pathogen ต่างๆที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเชื่อว่างานวิจัยพวกนี้ก็จะมี impact ต่อเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับและในเรื่องเศรษฐกิจของประเทศเหมือนกันครับ
ถามนิดนึงค่ะอาจารย์ในข้อมูลตรงนี้บอกว่ามีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัสดุเศษเหลือจากการแปรรูปสัตว์น้ำเพื่อเป็นอาหารเสริมสุขภาพและประยุกต์ใช้ในเครื่องสำอางและเภสัชวิทยาเช่นคอลลาเจนเอาอะไรมาทำคอลลาเจนเหรอคะอาจารย์
นะครับถ้าสมมติไปดูโรงงานเนี่ยครับสมมติว่าเราจะจะเป็นปลาแร่ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยฝรั่งเนี่ยจะไม่เอาหนังก็จะมีการแล่นะครับเป็นเป็นปลาแร่เป็น fillet เนี่ยเกิดขึ้นเพราะในช่วงกระบวนการแปรรูปเนี่ยก็จะมีหนังหนังตัวนี้เป็นซอสที่ดีของคอลลาเจนหรือเจลาตินหรือเจลาติน hydrolysate หรือเรียกว่า hydrolyzed คอลลาเจนก็ได้นะครับเพราะจะเห็นว่าในผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์เนี่ยเช่น beauty drink เนี่ย เครื่องดื่มเสริมความงามใช่ไหมครับก็จะมีผลิตภัณฑ์พวกนี้แม้เราเพิ่มไปนิดหน่อยเนี่ยมูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะมากมายแทนจะเป็นปลากรอบหนังปลากรอบเนี่ย <laughs> ใช่ไหมครับปรุงรสเนี่ยก็จะมาทำอย่างอื่นมูลค่าจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากมายครับแล้วเครื่องสำอางเนี่ยไปดูสิครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไฮยาลูรอนคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบของครีมต่างๆนะครับให้ความให้ความชุ่มชื้นกับผิวพรรณต่างๆแล้วก็มันมี evidence เยอะแยะมากมายนะครับว่าการ กินหรือบริโภคสิ่งเหล่านี้ไปมีส่วนช่วยในการปรับปรุงเพื่อผิวพรรณเหมือนกันครับ
ค่ะก็นี่แหละค่ะคือนักวิจัยนะคะ ทั้งสามท่านที่แต่ละคนก็จะมีสาขาของตัวเองนะคะท้ายนี้ค่ะอยากจะให้กล่าวอะไรทิ้งท้ายเอาไว้กับทุกท่านที่มาในงานวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิจัยรุ่นต่อๆไปค่ะที่อาจจะมองเราเป็นเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้ตามที่ดู วีดิทัศน์นะคะก็สังเกตว่าอาจารย์หลายๆท่านก็จะพูดถึงเรื่องของการ รับผิดชอบแล้วก็มุ่งมั่นทุกทุกท่านพูดอย่างนี้เลยทุกคนต้องรับผิดชอบมุ่งมั่นพอดีก็โชคดีมีทีมวิจัยที่นั่งอยู่ทางนี้นะคะก็คัดเลือกมาจากลูกศิษย์ตัวเองเหมือนกันนะคะก็คิดว่า มีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะแล้วก็คงจะสามารถทำให้งานวิจัยเนี่ยเสร็จในเวลาอันอันสมควรนะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณสกวแล้วก็ ก็ โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ เลือกมาให้ทุนนะคะแล้วก็คงจะไม่มีอะไรก็ขอลืมขอบคุณสถาบันวิจัยปัญหานะคะแล้วก็มหิดลที่ให้เวลามาทำงานวิจัยอันนี้นะคะนอกนั้นก็คงจะไม่มีอะไรมีแต่เรื่องแต่ขอบคุณแต่สงสัยอย่างเดียวเกี่ยวกับเรื่องหอยทาก ไม่ทราบ <laughs> เราทำหน้าได้ไหมคอลลาเจน <laughs> เมื่อกี้ฟังดูเอ๊ะหนังปลาแล้วหอยทากมันทาหน้าได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยทากเดี๋ยวเดี๋ยวเวทีต่อไปค่ะดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะหอยทากเนี่ยค่ะอ่าเชิญค่ะเชิญอาจารย์สุทธิชัยค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ที่จะฝากไว้นะครับก็คือผมมองว่า เราก็คงมีบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนะฮะอย่างเช่นสกวเนี่ยก็เป็นบทบาทที่ให้ทุนนะครับซึ่งทีมงานที่ช่วยๆกันตรงนี้เนี่ยนะครับก็ บางท่านก็เป็นเบื้องหลังนะครับเราก็ให้กำลังใจ นะครับก็คืออยากให้ทุกๆคนนะครับมองว่าเราจะสามารถ contribute ส่วนไหนนะครับที่จะทำให้สังคมของเรานะครับประเทศไทยหรือสังคมโลกของเราเนี่ยดีขึ้น นะครับเราคงต้องมองนะครับว่าหน้าที่ของเราเราทำส่วนไหนได้ดีนะครับก็กรุณาทำนะครับตั้งเป้าหมายขึ้นมานะครับว่าเราควรจะทำอะไรนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญด้วยนะครับก็คือว่านอกจากตั้งเป้าหมายแล้วเดินไปแล้วเนี่ยนะฮะเราคงต้องมองให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีคุณค่าอย่างไร นะครับก็คือถ้าเราเห็นคุณค่าตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอย่างมีความสุขนะครับแล้วเราก็ทำอย่างตั้งใจนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอฝากไว้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานวิจัยนะครับก็ โดยทั่วๆไปนะครับเราคงทราบนะฮะทำด้วยตัวคนเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับทีมงานวิจัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะก็คงต้องรักกันนะครับแล้วก็ช่วยดูดูแลซึ่งกันและกันนะครับคือผมมองว่าสิ่งที่ท่านท่านอดีตรัฐมนตรีพูดนะครับก็คือ ผู้นำนะครับในส่วนของการทำงานให้มันประสบความสำเร็จได้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือใจนะครับจิตวิญญาณนะฮะก็คงต้อง ทำให้สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผลักดันนะฮะคือบางทีก็อาจจะไม่ต้องมานั่งรอแรงบันดาลใจจากใครนะครับแรงบันดาลใจอยู่ทุกที่นะครับโดยเฉพาะอยู่กับตัวเราเองนะครับพยายามมองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมีคุณค่าอย่างไรแล้วก็โปรดขับเคลื่อนไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญดรสุทธวัฒน์ค่ะ
ครับคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่านักวิจัยในห้องนี้เนี่ยทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งมั่นใจแล้วนะครับแต่ว่าขอฝากนิดนึงครับว่าครับว่าเราต้อง active และ productive เหมือนกันนะครับเพื่อเพื่อเพื่อระดับชาติแล้วของเราเองนะครับแต่ที่สำคัญปัจจุบันนี้คงทุกคนคงทราบเหมือนกันว่าไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันในการผลิตผลงานนะครับที่ที่เพราะว่ามันมีอะไรนะ อย่างเช่นการตีพิมพ์ต่างๆที่ ที่ต้องต้องทำนะฮะมันมันมันยากมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฝ่าฟันให้ได้เราต้องอดทนนะครับเราฝ่าฟันนะเพราะฉะนั้นผมผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะเพราะว่าตัวเองก็มีปัญหาเหมือนกันผมเชื่อว่าทุกคนก็มีประสบปัญหาเหล่านี้แต่เป็นหน้าที่ของเรานะครับแล้วก็เห็นไหมว่า commitment อันหนึ่งที่ต้องการทำก็จากสกวคือ publication นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่ท่านอดีตท่านรัฐมนตรีบอกว่ามันจะเป็นองค์ความรู้ไม่ใช่แค่ของเราแต่ของของโลกด้วยระดับ global นะครับเพราะฉะนั้นขอฝากด้วยกันว่าทุกคนก็ต้อง active และ productive ต่อไปครับขอบคุณครับ
และอดทนต่อไปด้วยนะคะค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะให้กับผู้รับทุนศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นทั้งสามท่านค่ะขอบคุณค่ะ